อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาด review ใหม่ๆที่จะเข้ามา ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมา review ปืนสั้นอัดแก๊สมือสองกันนะครับ ก็วันนี้มีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสี่กระบอกนะครับ เดี๋ยวจะมาเริ่มไล่ทีละกระบอกให้ดูกันนะครับ ขอเริ่มจากตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็น หนึ่งเก้าหนึ่งนะครับ เป็นงานจีนนะครับ น่าจะเป็นงานของ Army นะครับ เท่าที่ดู นี่นะครับ ให้ดูเนื้องานก่อน จะเป็นออกแนวทูโทนนะครับ สองสีนะครับ สไลด์กับประกับจะสีเดียวกันนะครับ นี่นะครับ สภาพโดยรวมนะครับของตัวนี้ แมกกาซีนนะครับ โอเค เดี๋ยวมาถอดให้ดูกันด้วย จะได้เห็นรายละเอียดต่างๆนะครับ เผื่อท่านใดที่สนใจนะครับ นี่นะครับ ชุดล่าง เฟรมล่างนะครับ หลังอ่อนนะครับ ต้องกด โอเค โอเคนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวมาลองยิงให้ดูกันนะครับ สำหรับเจ้าตัวนี้ ช่วงนี้ยังไม่ค่อยมีเวลา review ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็มือสองที่เข้ามาก็พยายามโพสต์ลงเพจกับช่องนะครับ ท่านใดที่เห็นแล้วก็สนใจก็ลองถามกันเข้ามาได้นะครับ โอเค เดี๋ยวมาลองยิงทดสอบให้ดูกัน ประมาณนี้นะครับ แปดนัดแก๊สไม่รั่วไม่ซึมนะครับ ฟังจากเสียงไม่มีนะครับ โอเค ลูกไหลนะครับเมื่อกี้นี้ เดี๋ยว ขอลองดู ชุด ตัว hop หน่อยนะครับว่าจะต้องปรับ hop นิดนึง แล้วลูกไหลเนี่ยอาจจะเกิดจากการที่ hop ไม่ได้ปรับไว้นะครับโอเค เห็นไหมเอ่ย เห็นไหมครับตัวลูกศรนี้มันมาอยู่ริมนี้เลย ก็ดันกลับมานะครับ ถ้ามันไหลกลับหลวมๆก็อาจจะต้องใช้กาวหยอดนะครับเดี๋ยวถ้าท่านใดสนใจเดี๋ยวทำให้นะครับ ตัวนี้ เมื่อกี้พอ อ่ามันไหลกลับไปเนี่ยมันจะไม่ค่อยจับลูกนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาลองใหม่ นี่ก็ดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับ เท่าที่ทดสอบคร่าวๆเนี่ยตัวนี้ลูกสไลด์จะค้างบ้างไม่ค้างบ้างนะครับ เรามาดูกันหกนัดนะครับ นี่นะครับ นี่ลูกหมดสไลด์ค้างนะครับ เมื่อกี้มือขึ้นไปดันนะครับ โอเคนะครับสำหรับกระบอกนี้ มาครับมาดูกระบอกต่อไปกันต่อเลย ขอเป็นเจ้าตัว นี้ดีกว่า M เก้าสิบสอง นะครับตัวนี้เป็น Taurus นะครับ Double Bell นะครับ ดูเนื้องานกัน ตัวนี้เป็นร่องลึกมาเลยนะครับ นี่นะครับรอยฉีดซิลิโคนนะครับตัวนี้สภาพถือว่าสวยนะครับ body โอเค magazine นะครับประมาณนี้ เดี๋ยวมาถอดให้ดูกัน ชุดล่างนะครับ ชุดบนนะครับ โอเคเดี๋ยวมาทดสอบกันดีกว่า เราจะค่อยๆไปกันทีละตัวทีละตัวเลยนะครับ จะได้เห็นรายละเอียด ของแต่ละตัวอย่างชัดเจนนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับ แก๊สไม่รั่วไม่ซึมนะครับ โอเค ต่อเลย อันนี้พอเราเอียงแก๊สลงมานะครับ โอเคนะครับสำหรับตัวนี้ มาครับมาดูตัวต่อไปกัน ขอเป็นเจ้า กล็อก สิบเจ็ด นะครับ ตัวนี้ก็เป็นของ Double Bell เหมือนกันนะครับ สภาพสวยนะครับตัวนี้ แมกกาซีนครับ โอเค สักครู่นะครับ ทำไมแข็งๆจังเลย โอเค ข้างล่างก่อน นี่นะครับ body ท่อนบน สไลด์บนนะครับ โอเคครับ เรามาลองใส่กระสุนกันต่อ ต้องเปิดตัวตูดแม็กนะครับ เลื่อนตัวตัวนี้ลงมานะครับ หรือว่าหาอะไรกดลงไปนะครับ นี่นะครับ ไม่รั่วไม่ซึมนะครับ อันนี้น่าจะเป็นที่ตัวนี้สไลด์กลับไม่สุดนะครับ สังเกตนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างยิงแรงถีบค่อนข้างดีนะครับ โอเคนะครับ มาครับ มาดูตัวสุดท้ายกัน ตัวนี้นะครับเป็น Glock สิบเจ็ด อีกตัวหนึ่งนะครับ จริงๆตัวนี้เป็นตัวเอ่อ two-tone นะครับ ท่อนบน สไลด์เป็นสีดำนะครับ แต่ว่า ตอนที่ได้มารู้สึกว่าสไลด์มันจะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับ มันจะ ไม่ค่อยสไลด์กลับนะครับ เหมือนมันฝืดๆนะครับ ก็เลยเปลี่ยนเป็น สไลด์สีเงินนะครับ ตัวนี้ ทำให้ดูแปลกตานะครับ เพราะปกติเนี่ยจะมี สีเงินเนี่ยจะเป็นตัว ท่อนล่างเนี่ยท่อนเฟรมล่างจะเป็นสีดำนะครับ หรือไม่ก็เป็นสีดำล้วนหรือไม่ก็จะเป็น ที่เป็นตัวสีออกทรายแบบนี้นะครับ ที่จะเป็นสไลด์สีดำนะครับ อันนี้เปลี่ยนมาแบบนี้นะครับ ก็จะค่อนข้างแปลกตานะครับ เหมาะกับผู้เอาไปสะสมนะครับ งานค่อนข้างสวย เดี๋ยวมาดูเนื้องานก่อนนะครับ ปกตินี้ต้องซื้อสองกระบอกมาเปลี่ยนกันนะครับ ถึงจะได้ทรงนี้นะครับ สีนี้เลย อันนี้กระบอกเดียวนะครับ แมกกาซีนนะครับ นี่สไลด์ก็ฝืดๆเหมือนกันนะครับ เห็นไหมเอ่ย เห็นไหม นะครับ จะไม่ลื่นเหมือนกับตัว ของ Double Bell นะครับตัวนี้ แต่ว่าตัวนี้ ข้อดีของงาน Army นะคือจะมีความแม่นค่อนข้างสูงครับ เพราะตัวท่อค่อนข้างดีกว่า ก็แล้วแต่ลูกค้าสะดวกเลือกนะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับ โอเค นี่นะครับท่อนล่าง โอเค นี่ท่อนบนนะครับ งานสวยนะครับตัวนี้ โอเค จะมาลองกันก่อน ทุกกระบอกที่มาวันนี้ราคาไม่ค่อยแรงนะครับ อยู่ที่พันกลางๆนะครับ แอดไม่รั่วนะครับ ตัวนี้มีราคาพิเศษนะครับ พร้อมของแถม โอเค มาดูกัน อ่า ตัวนี้ นะครับ ใส่กระสุนเรียบร้อยแล้วนะครับ ประมาณนี้ เห็นไหมครับ มันฝืดๆ อาจจะมีปัญหาหรือเปล่าตัวนี้ เดี๋ยวลองอีกทีนึงก่อน อ้าวลูกไหล ใส่ต้องดูชุด ปรับฮอปก่อน ต้องเปลี่ยนสปริง recoil ให้ แน่นๆขึ้นนะครับ เดี๋ยวลอง review ดูไปเรื่อยๆถ้าไม่โอเคเดี๋ยวก็จะไม่ปล่อยตัวนี้รอให้มันสมบูรณ์กว่านี้ก่อน เพราะได้มาก็ยังไม่ได้ ทดสอบแบบละเอียด ลูกยังไหลอยู่นะครับ แต่ว่าอาการแก๊สฟูหายแล้ว เดี๋ยวค่อยมาเช็คกันอีกทีหนึ่ง นะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ โอเค ก็ ขอปล่อยเป็นสามตัว นี้ไปก่อนนะครับตัวนี้ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวรอแก้ไขนะครับถ้าใครสนใจก็สอบถามเข้ามาได้ครับเผื่อแก้เสร็จแล้วยังไงนะครับ ก็ สี่ตัวนี้นะครับให้ดูกันมาในวันนี้นะครับก็สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับรายละเอียดในการติดต่อเนี่ยจะขึ้นมาให้ด้านข้างนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับฝากติดตามช่องเราด้วยครับจะได้พลาดข่าวสารใหม่คลิปใหม่ๆรวมถึงปืนใหม่จะเข้ามาสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ